ได้ฟังเรื่องราว คือจริงๆถ้าสมมติได้มาไกล่เกลี่ยกันตั้งแต่วันที่หนิงมารอสองวันมันก็น่ามันก็จะอาจจะได้
ส่วนครั้งแรก
อาจจะได้รู้เรื่องราวอะไรหลายๆอย่างเร็วขึ้นหรือยังไงก็ เรื่องราวหลายๆเรื่องที่ที่ที่รับฟังอะค่ะก็ เป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วก็รู้สึก เห็นใจ
เห็นใจทางฝ่ายผู้หญิง
เห็นใจ เห็นใจในฐานะใช้คำว่าเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันดีกว่า
อืม
น้องเขาก็ยินดีที่จะที่จะลงขอโทษหนิงซึ่งน้องเขาก็ลงเรียบร้อยแล้วก็ มีข้อตกลงกันก็อันนั้นก็คือคงเป็นเป็นในรายละเอียดอะนะคะ
อันนี้เป็นหนึ่งในในสิ่งที่หนิงเอ่อเป็นเงื่อนไขของเราด้วยใช่ไหมการที่จะต้องให้เขาลงขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
คือคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเป็นกระบวนการที่ที่ทางทางศาลท่านพิจารณาค่ะ จากใจ
ค่ะ
ที่ที่ที่รู้สึกว่าเราไม่ต้องแอปอะไรถามว่าหนิงพอใจไหมอาจจะไม่ถึงที่สุดแต่ก็เป็นสิ่งที่หนิงรับได้
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะบางครั้งการ การ การสู้กับใครอ่ะไม่สำคัญเท่ากับการสู้กับ ทิฏฐิที่อยู่ในใจ การสู้กับสิ่งที่ ที่เป็นตัวเรา
อืม
แล้วเราก็จะพอถ้าเราก้าวผ่านตรงนั้นไปได้ เราก็จะก้าวผ่านชีวิตขึ้นไปได้อีก step หนึ่ง
อืม
คือเราไม่จำเป็นต้องได้ในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่างแล้วก็เปิดทางให้ให้น้องเขาได้มีโอกาสใช้ชีวิต
อืม
ต่อไปก็ ไม่อยากให้ใครไป ไปว่าอะไรเขาแล้วล่ะหนิงก็ได้สอนน้องนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่เป็นไรก็คือมันมันผิดไปแล้ว ผิดไปแล้วเราก็ถ้าวันนี้ยอมรับที่จะแก้ไขมันก็ ก็จะเปิดทาง ให้เขาได้มีโอกาสแก้ไขตัวเขาเขาก็ยอมรับว่าเขาก็พลาดค่ะซึ่งในช่วงต้นที่ที่ที่เจอหน้ากันเนี่ยหนิงเองหนิงก็ยอมรับว่าหนิงก็พูดตรงเป็นคนที่พูดตรงประมาณนึงตรงจนเขาก็เขาก็เขาก็คงเขาก็คงกลัว
อืม
แต่คำว่าตรงของหนิงอ่ะมันคือความจริงจริงๆก็ยังดีที่ว่าเขารับความตรงๆของหนิงได้เร็วแล้วก็รีบพยายามคิดทุกอย่างได้เร็วมันถึงจบลงได้เพราะว่าถ้าสมมติหนิงพูดไปแล้วตรงๆว่าหนิงต้องการความจริงใจในการขอโทษต้องการการสำนึกผิดในการขอโทษแล้วหนิงพูดตรงขนาดนี้แล้ว
อืม
แล้วเขาก็ยังไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้มันก็จะไกล่เกลี่ยลงลำบาก
อืม
แต่ก็ถือว่าเขาก็ทำในส่วนของเขาได้ดีมากๆ
เมื่อเช้าเป็นเมื่อเช้าเป็นการเจอกันครั้งแรก รู้สึกไงบ้างวินาทีที่แบบปะหน้ากันนะคะ ครั้งแรก ความรู้สึกแรกที่เห็น
ก็ ก็ ก็ก็แอบแบบว่าแอบ แอบแบบมือสั่นเบาๆอะค่ะเออแอบมือสั่นเบาๆจะปฏิเสธว่าไม่โกรธไม่รู้สึกอะไรก็คงแอบไปนิดนึงอะเออก็รู้สึกอะค่ะรู้สึกและยิ่งรู้สึกเท่าไหร่ก็ยิ่งพยายามหายใจลึกๆสูดหายใจลึกแล้วก็บอกว่าสติสติสติ
อืม
คุยด้วยเหตุและด้วยผลคือหนิงว่าคนเราอะคนเรานะ ถ้าทำผิดนะแล้วเรา เรายอมรับ แล้วเราแก้ไขมันอะ พวกเราก็ควรที่จะให้อภัยเขา
อืม
มันทำยากมากนะพี่ หนิงเองหนิงพูดอะก็ยากมาก หนิงก็ต่อสู้กับความรู้สึกในใจหนิง แต่เราต้องทำนะวันนี้เนี่ยเราต้องทำ เพราะถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็สังคมมันก็เป็นแบบเนี้ย อืม
ก็เรียกว่าวันนี้พี่หนิงให้อภัย
หนิงให้อภัยค่ะอืม
อืม
ค่ะ นั่นแหละ
ได้ฟัง
ก็อย่างที่บอกแหละว่าจริงๆอยู่กันทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น โดย detail หนิง มันทราบ detail เยอะกว่าที่เขาพูด ก็ ก็เห็นใจเขา
อืม
ก็เห็นใจเขา ก็อย่างที่บอกว่าคนเราถ้าเราทำผิดยอมรับเลย แล้วก็แก้ไข ทำทุกอย่างให้แมนๆ เขาก็กลัวนะคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาโพสต์ลงไปแล้วเนี่ย
จะมี feedback อะไร
จะมี feedback อะไรเกิดขึ้นกับเขา หนิงได้แต่พูดกับเขาว่านี่คือสิ่งที่เราเป็นคนทำ เราต้องยอมรับกับมัน จะแก้ไขมันใช่ไหม จะไม่ทำแบบนี้แล้วใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ ก็แค่นั้นเอง เอ่อ แรกเริ่มเดิมทีคุยกันไว้สี่หรือห้าปี อันนี้หนิงจำไม่ได้ชัวร์ แต่ว่าน้องเขาขอหนิงว่าหนึ่งปี
อืม
หนิงก็โอเคที่หนึ่งปี คืออย่างที่หนิงบอกว่าหนิงเป็นคนไม่ได้เป็นคนยาก ถ้าหนิงรับได้ถึงความที่ว่าพยายามจะแก้ไขในเรื่องที่ผิด หนิงเองหนิงก็เป็นคนที่คุยคุยไม่ได้ยาก แล้วก็ขอหนิงดีๆหนิงก็อืมก็ได้ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร สำหรับคดีความก็น่าจะจบเพราะว่าหนิงก็หนิงก็บันทึกยอมความให้ค่ะ
อืม
อือฮึสำหรับตัวเลขน้องก็รับผิดชอบในส่วนที่ที่น้องควรจะรับผิดชอบ
อ่า
เอ่อในระยะเวลาสี่ปี ก็ค่อยๆ
ก็คือเป็น เป็นการทยอยจ่าย
ทยอยจ่าย
ค่อยๆใช่ค่ะ ตัวเลขไม่ได้ตามที่ตั้งไว้ค่ะ
เรียกว่าลดให้อีก
ตัวเลขที่ตั้งไว้คือหนิงตั้งไว้ที่สิบล้านบาทค่ะ
อ่า
แต่หนิงให้ที่สามล้านบาทก่อนสี่ปี
อืม ซึ่งถือว่า ถือให้ว่าถือว่าให้เยอะ
ก็อย่างที่หนิงบอกว่ามันไม่มีอะไรที่มันได้ดั่งใจทุกอย่างหรอก
อืม
ถามว่าตอนอยู่บนบัลลังก์ <laughs> หนิงก็แอบมีขัดใจเบาๆ แต่เมื่อเมื่อผู้ใหญ่สอนคำพูดที่ท่านสอนบนศาลก็เป็นคำพูดที่น่าฟังคำหนึ่งตรงที่ว่าเราอาจจะตั้งเป้าไว้สูง เราก็จะต้องดูว่าน้องเขาทำได้แค่ไหน ถ้าเขามีความจริงใจที่เขาอยากจะทำให้ เราก็ต้องดูว่าเขาทำได้แค่ไหน แล้วเราสามารถลดลงมาได้อีกไหม คือคือมันก็แค่นั้น มันก็คือการเอาชนะใจทิฐิมานะตัวหนิงเองอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่พอหนิงก้าวก้าวผ่านมันได้ มันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งให้หนิงรู้สึกว่าเออ ก็แค่นี้แหละ ส่วนคดีนั้นเนี่ยถามว่าสิ่งที่หนิงเปิดหน้าเขาอ่ะมันผิดไหมหนิงเองหนิงก็ต้องยอมรับว่าตัวหนิงเองก็ผิดในกรณีพรบใช่ไหมคะ ก็คือเราก็ไม่สามารถจะเปิด
เผยแพร่
เผยแพร่หน้าได้ แต่วันนั้นน่ะด้วยเหตุผลจริงๆเลยเนี่ยมันคือเหตุผลแค่เหตุผลเดียวว่าหลานหนิงอ่ะโดนเรื่องการเป็นการเข้าใจผิดในการเป็นภรรยาน้อย
เข้าใจผิด
แล้วแล้วเรื่องอย่างเงี้ยกับเยาวชนที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์อ่ะมัน sensitive พอสมควรมากๆ แล้วกับเด็กอ่ะสมัยนี้ก็รู้อยู่ว่ามันมีปมไม่ได้ เพราะมันมีปมเราก็ไม่รู้ว่า
จะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวจะไปเกิดอะไรขึ้นอีกหนิงก็คือตัดสินใจทำสิ่งนั้นเท่านั้นเอง ถามว่าถามว่า ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นแล้วก็คิดแค่ว่าจริงๆรูปเนี่ยมันก็ถูกอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วแค่ว่ามันถูกคาดตาเอาไว้
อืม
หนิงไม่ได้ไปเอารูปอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่มันมีอยู่ในโซเชียลและในโซเชียลเองถ้าใน TikTok เองก็ไม่ได้คาดตาด้วยอะไรเงี้ยเราก็แค่ใช้กฎหมายจัดการเรื่องเท่านั้นแล้วพอใช้กฎหมายจัดการเรื่องอ่ะหนิงบอกเลยว่าวันนี้หนิงคิดไม่ผิดเพราะทุกอย่างมันจบออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆสวยทั้งตัวหนิงเองแล้วก็สวยทั้งตัวน้องเขา
อืม อืม อืม
ด้วยหลายๆอย่างแล้วก็สิ่งที่น้องเขาพูดหนิงว่าเขาพูดดีนะ
อืม
ว่าในเรื่องของบทเรียนอะไรหลายๆอย่างว่าบางทีเราก็อย่าเชื่อภาพที่มันเห็นกับสิ่งที่มันเป็น เขาเขาตัวเขาเขาก็ร้องไห้หนักมากอะนะหนิงก็ก็ก็เดินไปตบไหล่เขาก็แบบอืม แล้วมันก็จะผ่านไป
อ๋อ
มันก็คือบทเรียนหนึ่งว่าแล้วมันก็จะผ่านไป
เหมือนเราก็ไปให้กำลังใจไปปลอบเขาอืม
อืมแล้วมันก็จะผ่านไปแค่ขอให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้า inner เราอะเราผิดจริงๆ
อืม
เราก็แก้ไขมันแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากเลยดูว่าฟังเหมือนมันมันจะง่ายแต่จริงๆเวลาจะก้าวผ่านนะแล้วถ้าเขาก้าวผ่านสิ่งนั้นได้อะ หนิงเชื่อว่าพอเขาหลุดจากวันเนี้ย
อืม
พรุ่งเนี้ย ต่อให้คนด่าเขาอะยังหนิงเชื่อว่ายังมีคนด่าน้องเขานะแต่เชื่อว่าพรุ่งเนี้ยเขาจะมีรอยยิ้มมากขึ้นเพราะมันไม่มันไม่อยู่ในอก
อืม
เออมันไม่อยู่ในอกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ความรู้สึกนั้นมันมันคือความรู้สึกที่หนิงหนิงอยากทำสิ่งนั้นหนิงไม่ได้เสแสร้งแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือ มันก็ทำให้หนิงไปไปอีก step หนึ่งเนาะ เออโตขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้วก็อย่างที่หนิงบอกแหละอย่าใช้คำอย่าคิดคำว่ามันคือ มันคือศักดิ์ศรีหนิงคิดว่า บางครั้งการแก้ปัญหาด้วยการสื่อสารแล้วแล้วเหตุผลน่ะเนี่ยคือการการใช้เหตุผล เพราะว่าในในความผิดของแต่ละอันน่ะมันย่อมมีเหตุผลของมันว่า มันผิดสิ่งนี้ด้วยเหตุผลอะไรและถ้า ถ้าตัดอีโก้ออกไปได้เยอะๆอ่ะนี่หนิงก็ไม่ได้ว่าได้หมดนะแต่ก็ถือว่า
เรียกว่ายอม
ได้ได้ได้เยอะได้เยอะละเอออืม
ได้ครึ่งหนึ่งอืม อืมอ่า
แล้วก็ค่อยๆฝึกมันไป
อืม
มันก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าฆ่ากันตายแล้วก็ต้องแบบตีกันตายตามหน้าข่าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับหนิงหนิงโอเคคือจริงๆอ่ะสำหรับหนิงอ่ะหนิงหนิงโอเคมามาพักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่วันนั้นที่เจอกันล่าสุดเลยที่แบบอ่ะโอเคได้พูดทุกอย่างในสิ่งที่เก็บงำทุกอย่างเอาไว้นานในในสิ่งที่รับปากว่าจะจะไม่คุยจะไม่พูดแล้วหนิงก็ต้องคอยแบบ เป็นเป็นคอยเลี่ยงคอยเลี่ยงนักข่าวคอยหนีนักข่าวหรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคือคอยโกหกทุกคน บนความจริงที่รู้อยู่ว่ามันคืออะไร มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยไม่สบายใจเลยแล้วเวลาพอมันมีอีเวนต์หรือมีงานอะไรเนี่ยไม่อยากไปไม่อยากทำไม่อยากเจอไม่ไม่รู้จะยังไงอ่ะแล้วกับนักข่าวหลายๆคน เรารู้ว่าโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเป็นพี่เป็นน้องกันมาไม่เคยปิดบังอะไรกันขออะไรกันก็ช่วยกันเนอะแล้วต้องมานั่งโกหกเขาแล้วมองหน้าเขาแล้วก็แบบเรายังไม่ชอบใครโกหกเลยอ่ะมันมันรู้สึกแบบ มันก็โล่งเลยวันนั้นนะพอได้พูดเสร็จมันเหมือนปลดล็อกทุกอย่างเลย
อืม แต่กลับ กลับมาใช้นามสกุลเดิมแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อในเอกสารยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาไปทำเลยแต่ว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะที่สิงคโปร์อ่ะหนิงได้ยินนามสกุลนั้นบนเวทีหนิงไม่ได้รู้ว่าบนเวทีจะใช้นามสกุลนั้นแล้วพอขึ้นไปจริงๆอ่ะวันนั้นมันเป็นงานอินเตอร์นะหนิงเตรียม speech ขึ้นไปจริงๆต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยซ้ำแล้วพอเขาประกาศนามสกุลปุ๊บ feel แรกก่อนจะขึ้นเวทีคือน้ำตาจะไหล
อ๋อ
แล้วพอแต่ว่าเราขึ้นไปรับในฐานะนักธุรกิจนะเราก็ต้องฮึบขึ้นไปฮึบขึ้นไปแล้วก็เอ้าจะพูดอะไรวะ <laughs> ภาษาอังกฤษไม่ได้ว่าเก่งมากมายอะไรแต่พอไปอยู่ใน part ธุรกิจที่มันเป็นแบบโอ้โหระดับแบบนั้นน่ะมันมันหมดกันเลยนะปณิตาหมดทางอะฉันพูดภาษาไทยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเป็นครั้งแรกที่ได้ยิน
นามสกุลเดิม
แล้วก็ตกใจ <laughs> เรียกฉันหรือเปล่าแล้วอ้อนิดนึงแล้วก็โอโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นการได้ยินที่ที่ดูมีพลังดีนะเป็นที่แบบไปรับรางวัลแล้วก็ได้พิสูจน์ในอีกบทบาทหนึ่งของการเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกดีใจกับตรงนั้นนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
แต่ก็มีใจมีใจความรู้สึกมันใจหวิวใจหายใจยังไงบ้างไหมคะในการ
นั่นแหละ เอ อณณตรงนั้นมันบอกไม่ถูกมันบอกไม่ถูกว่ายังไงแต่ก็คือคือคืออยู่บนเวทีอะในหัวสมองเอาเอ๊ะไอ้ speech ที่เดี๋ยวเราต้องพูดมันอะไรวะแล้วรางวัลนั้นอ่ะมันก็ดันเป็นรางวัลที่จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเราได้รับด้วยเพราะว่าตอนแรกที่เราไปอ่ะเรารู้ว่าเราได้รับแค่รางวัลสกินแคร์ยอดเยี่ยมเราไม่คิดว่าเราอ่ะจะได้รับรางวัล
อืม
ซี อี โอ เพราะรางวัลนั้นเป็นรางวัลสุดท้ายของงาน
อ่า
ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นเราด้วยด้วยซ้ำอ่ะเด็กน้อยมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันหลายๆเรื่องอ่ะมันก็ฮะเหรอ
ความดีใจตื่นเต้นผสมกัน
เออ แล้ว speech ล่ะแล้วภาษาอังกฤษที่เวลาขอบคุณบนเวทีเขายังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
นั่นแหละค่ะสบายใจเลยค่ะจะเป็นอะไรก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วหนิงก็ยังเป็นหนิงคนนี้แหละค่ะ
อ่า
เออจริงๆไอ้ไอ้พวกจะนามสกุลหรือจะตัวใช้นามสกุลตัวเองหรือนามสกุลของของคุณเขาสุดท้ายแล้วหนิงก็ยังคงให้ความเคารพคุณพ่อคุณแม่เขาทุกอย่างแล้วก็รักครอบครัวเขาเหมือนเดิมมันหนิงก็เป็นหนิงอย่างเงี้ยแหละไอ้พวกนี้มันคือองค์ประกอบที่มันเป็นส่วนส่วนข้างนอกมากๆที่ที่มันไม่ได้สามารถมาทำให้ตัวตนความเป็นหนิงวันนี้มันมันหายไปค่ะ
เรียกว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นพี่หนิงยิ้มได้กว้างขึ้นและสดใสขึ้นใช่ไหมคะ
สาธุหนิงขอให้เป็นแบบนั้นนะคะ
เห็นว่าทุกวันนี้ทำงานจนไม่มีเวลานอนเลย
เออขอให้มันเป็นแบบนั้นขอให้ยิ้มได้กว้างๆขึ้นค่ะขอบคุณนะขอโทษนะที่มารอกันนะคะ
ไป
ขอบคุณค่ะพี่หนิง
ค่ะ